อากาศหนาวเริ่มเข้ามาแล้วเพื่อนๆ ดูหมอก ไอ้ดิมมา ตื่นเช้ามาโอ้ย ดูท้องฟ้าเริ่มหน้าหนาวเพื่อนๆ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ สวยไปถึงตรงโน้นท้าย โอ้เพื่อนๆดูท้องฟ้า ท้องฟ้าหน้าหนาวเริ่มเข้ามาแล้ว สวยงามถ้าเป็น แสงเหนือก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆ ดูท้องฟ้าเริ่มหน้าหนาวเพื่อนๆ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ สวยไปถึงตรงโน้นท้าย